สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้ายน้องชาแนลครับ วันนี้ปามาแอ่วผ่อเปิ้นปอยโคมลอยนะครับวัดพระธาตุหริภุญชัยลำพูนครับผม
บอกกับที่แล้วว่า น่าจะเพิ่มนะครับอาจจะเป็นสองหมื่นนะครับ
มาดูบรรยากาศกันเลยครับผม
ไปแล้ว
ต้องบอกก่อนนะครับว่า
ไปแล้วครับไปแล้วนะครับ
เอาภาพบรรยากาศบางส่วนนะครับ
ที่สามนะครับที่สามเรซซิ่งผมลอย
เพราะว่าไปบัดตันครับผม
โอ้น้องลำไยมาแล้ว
<laughs> ปีนี้นะครับ
โอ้พระธาตุเดินพระรอดครับ
ไปตันไทยสองสามแก่นมะลูนละ เปิ้น
ลำไย
ลำไย
พอจะหมด
นาง
ดัง
แล้วนะครับ
กระเทียมดี
กระเทียมดี
ปีหน้าฟ้าใหม่ว่ากันใหม่นะครับ
ประเพณีงามจามเทพ
ประเพณีงามจามเทวีศรีหริภุญชัยอ่า
ตั้งหลักดีๆนะครับแต่ปีนี้ ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้อ้ายน้อง Channel ช่องนี้ดันขึ้นไปถึงล้านวิวเลยนะครับ
มาแล้วน้องลำไยครับมาแล้วน้องลำไย เอาเหลืองสองแกนสุดท้ายนะครับ
ก็
ขอบคุณครับผม
สองแกนสุดท้าย ที่
ดูกันยาวๆเลยนะ
เราจะ
อันนี้เหลือ
ครับ
นะครับอันนี้จะมี
เหลือแกน แกนสุดท้ายอ่ะนายก
อ้าวหมอ ต้องถาม
อ๋อเหลือแกนสองแกนนะครับเหลือเหลือแกน
อ่อนอ่อนอ่อน
อ๋อเหลือเจ้าพ่อว่าโฮม
อ่อน เดี๋ยวก็ได้ ขอแลกตังค์ก็ได้อ้วนอ้วน ขอแลกตังค์ให้อ้วนนะครับ
อ๋อแลกต่างกับ อาพี่สาวเด้อ
ไอ้เวทไอ้เฮ็ดปล่อยเซ็ตแล้วก็รถหายเซฟละเนี่ยอ้วนเลยละ
ลอง
ครับเอามาดูน้องลำไยนะครับ
ครับนี่ก็น้องลำไยครับลำพูนคือลำไยลำไยคือลำพูน โอ้
เนาะ
ลำไยไก่ได้ขึ้นบนฟ้านะครับ
ครับอันนี้เหลือสองแกนนะครับแกนนี้แกนที่สิบสาม
ลองบ๊วยลองบ๊วยนายกลองบ๊วย
แล้วก็ อ่าครับสิบสี่เราจะขึ้นนะครับ
ครับ ก็ลำไยแต่นี้ใหญ่ได้ว่าเปิงมันแปลงเนาะลำไยละคูณเนี่ย ท่านเจ้าคุณว่า เอ เอ สิบห้า ส่วนเจ้าคุณปีนี้ได้หลายกัน ครับปีหน้านี่ ท่านนายกอบจไปเพิ่มรางวัลให้มานายก ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีครับเพื่อลำพูนนะครับ หนึ่งเดียวเนาะในประเทศไทยเนาะท่านเจ้าคุณเนาะ ครับครับผม
ครับเจ้าคุณบอกส่งเสริมศิลปะนะครับมันจึงปล่อยที่ไหนมาเหมาะมางามเต่าในวัดพระธาตุนะเพราะว่าองค์เจดีย์วัดพระธาตุนี่เป็นเด่น
ครับ อ่า ถ่ายรูปปุ๊บ
ออกไป
ได้ถึงโกมได้ถึงพระธาตุนะครับ
ครับ
อ่าไหว้สาพระเจ้าพระธาตุเจ้านะครับ
ถ้าเอาตั้งกล้องดีๆนะครับทางภาพแถวเนี้ยเขาจะเห็นองค์พระธาตุแล้วขึ้น
ครับ
ตอนขึ้นจนเหมาะ
อ่า อ่าใครจะได้รูปก็เตรียมตัวเด้อ
นะครับ น้องลำไยนะครับ
ครับ
ครับ
น้องลำไยลำไยคือลำพูนลำพูนคือลำไย เอ เอ สิบห้าบาท <laughs> อ่าลำไยลำพูนโอ้
ครับเดี๋ยว
ลำไยคือละปูนละปูนคือลำไยครับ
แกนนี้แกนใหญ่ขนาดครับนะ แกนใหญ่ครับครับขึ้นแล้วครับ
อ๋อขึ้นละ
ครับอันนี้ก็จะเป็นแกนที่สิบสามนะครับแกน นะครับก้อยๆแกนใหญ่หน่อยแล้วก็เครื่องบินสามสิบกันนะครับสามสิบกัน
ลำไยคือละปูนละปูนคือลำไยเนอะ อ๋อลำไยละปูนแกนใหญ่แท้ใหญ่ว่าครับ
เครื่องบินสามสิบกันลำไย นะครับแบบใหญ่เลย
อ่า
นะครับแต่จ้าง
อ่าน้องลำไย
ผู้กำงาเขียวใหญ่กว่าเหมือนกันนะ
ครับ
ครับ
อ่านี่ก็ว่าใหญ่
อ๋อ
ผู้ผู้กำไงเขียวก็ใหญ่ครับวันนี้
นะ ครับ อันนี้ก็ใหญ่
สมบูรณ์
สมบูรณ์นะครับเตรียมพร้อมสลา เนาะ เตรียมเออพร้อมพร้อม
ครับ เตรียมพร้อม
นะครับ
เจ้าพ่อว่าโฮมเตรียมพร้อมเด้อ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นครับใจเย็นสบายสบาย
อ่าอ่า
เออ
พอพอมันตั้งตั้งก่อนดูลมก่อน
ครับ เออ เนาะ
อ่า
เอาสลาว่าไปไหน
อ่า
เออ
เอาตั้งแล้วตั้งกันดีละเอางาม
ตั้งแล้วตั้งแล้วเอาตั้งพร้อม
งามแล้วไป
เอาไป
เอาไป มาแล้วครับ
ลำไยน้องลำไยไปแล้ว
อ่าไปแล้วน้องลำไย
รอดพอดีรอดรอด
โอ้ โอ้
เอ
ครับโอ้น้องลำไยไปแล้วไปแล้ว
้น้องลำไย งามขนาดงามขนาด ครับมือกล้องทั้งหลายมาดูเลยนะครับมือกล้องทั้งหลาย
ครับ ครับโอ้ อ้าวลงมาเออ
ครับตัวที่
ครับ
สาม
เอาละครับ
รถของ
มาแล้วครับ
สามสิบกันนะครับเออ
เครื่องบินลงมาแล้วล่มมาแล้ว
เออ
มาแล้วครับ อ่าเป็นสีเป็นสีนะครับ
เครื่องบินสามสิบกันนะครับ
อ่าสวยงามมากครับ สวยงามมากครับงามแท้ๆครับ โอ้โหสมบูรณ์แบบครับ อ่าสมบูรณ์แบบครับ อ่าเจ้าพ่อว่าโฮมนะครับเตรียมตัวนะครับโอ้มาแล้วกันเออ อ่าเป็น สุดท้ายนะครับ เอาสุดท้ายเลย
สุดท้ายจ้าๆหน่อยนะครับ
ครับใจใจเย็นเย็น
เราต้อง ใจเย็นๆเพราะว่า
ใจเย็นเย็นๆต้อง ถูกมารับรางวัลที่ท่านรองชินิวุฒิคณิตาด้วยครับ
ทำกิจกรรมโฮมกับงานโฮมกับงานโฮมแสนดวง
อ่าเด็กๆอ้าวดูตัวนี้แล้วรู้ว่าเป็นตัวอะไร
ฉะนั้นเขาก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหมื่นห้านะครับแล้วก็
อ่า ยี่สิบบาทอ้าวตัวละยี่สิบบาทอ่าครับผม
มีการประกวดอย่างต่างๆฉะนั้นอันนี้ก็
อ่าเด็กน้อยมีไหน
ก็ทางทีมงานสลาเขาเขาบอกนะครับว่าถ้าหมื่นห้าเนี่ยเต็มที่
อ่าคน
อ่ะนายกก็บอกเต็มที่
คนเฒ่าเห็นปลากินหูดังยังรู้จักเลย <laughs> อ่าเด็กน้อย
นะเพื่อ รักษาเหตุไว้แล้วก็เป็นการร้อย
ตัวยังไอ้น้อยตัวหนัง
อ่า สิ่งที่ประเทศต่างๆแล้วก็เป็นสิริมงคลกับตัวเก่าตัว
อะ ตัวยัง ตัวอะไรเอามาด้วยกัน
นะครับนะครับในงานประเพณีโคมแสนดวงแล้วก็ลอยกระทงของอาจากวัดลำพูนแล้วก็ที่สมัยทำทุกปีแล้วก็
มา โดเรมอน
ระยะเวลาเก้าโมงถึงเที่ยง
แม่นก็
เขาก็จะปล่อยลอยเขาจะเป็น
ฮะแน่ใจ
ของเยาวชน
พ่อหูดังมันแดงหรือเปล่า
ที่ อนุรักษ์ไว้แล้วก็
ฮะ อ่าโดเรมอนนี่ตัวผู้ตัวแม่
มีของ ส่วนของ ทีมงานประชาชนที่จะเป็นสิ่งที่เปิดกว้างเพื่อหลากหลายแล้วก็แนวคิดสมัยใหม่
โอ้
สมัย
หลวงศิรุตโดเรมอนแต่ไอ้น้อยตาทูไปรับรางวัลที่หลวงศิรุตนะเสื้อสีม่วงอ่ะท่านรองนายกเทศบาลเมืองลำพูน
ทำประวัติศาสตร์ นะครับ ครับผมนะครับยังตัวนี้ก็ตัวสุดท้าย ของ เทศกาลงานลอยกระทงนะครับผมเองนั้นต้องขอบคุณทีมงานทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมงาน โคมที่มาปล่อยสร้างสรรค์ให้กับทางเทศบาลลำพูนของทุกที่นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทีมงานท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับไทยเวฟเทศบาลลำพูนทีมงานพร้อมกับวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับแล้วก็จังหวัดลำพูนที่เราช่วยกันในการสร้างสิ่งที่มามีที่ไหนแล้วก็มีที่เดียว ในประเทศไทยนะครับที่ปล่อยโคมควัน ที่ว่าเป็นอันตรายนะครับเพราะว่าโคมไฟเขาปล่อยไปได้ละเราจะต้องปล่อยโคมควันเองซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เราต้องรักษาไว้ตลอดแล้วละอ่อนรุ่นใหม่ได้เห็น เห็นความอ่าความภูมิปัญญาท้องถิ่นครับผมครับ ครับขอบคุณครับ ครับจะได้ก็ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับปีหน้าเราจะยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ ครับว่าทีมงานก็ ขันแข็งนะครับที่นะครับหน่วยสุดท้ายแล้วเนอะปีหน้าเราจะมาเจอกันนะครับ
ครับ
ว่าในงาน
ปีหน้าพบกันใหม่
โคมแสนดวงนะครับของ เมืองลำพูนนะครับที่ดำเนินการนะครับอันนี้เป็นโดเรมอน
ครับ โดเรมอนนะครับโดเรมอน
ผมสุดท้ายแล้ว ครับ ครับ นะครับเครื่องบินมาเลยครับเครื่องบินมาเลย
ปีหน้าฟ้าใหม่ป้ากันนะครับป้ากันที่นี่สถานที่นี่นะครับวันเดือนยี่เป็งนะครับป้ากันที่นี่นะครับ
เพราะว่าวิวที่นี่จะดีที่สุดก็คือเขาหันองค์พระธาตุ
ครับ
เจ้านะครับแล้วก็ท่าน เจ้าคณะจังหวัดนะครับก็ส่งเสริมให้กับทาง
ครับ
ภูมิปัญญาท้องถิ่นเทศบาลตัวอย่างตัว นะครับแล้วก็รักษาไว้ให้หอย
ครับก็เป็น ครับที่น้อยประเพณีบ้านเฮาเนาะเดือนยี่เป็ง
เนาะ ไปแล้วนะครับแกนสุดท้ายปีนี้
อาไปแล้วโดเรมอน
ไป แล้ว
เจ้าพ่อว่าโฮม
ครับผมครับ
ครับ สารปีนะครับก็โอ้ มาแล้วครับปีหน้าฟ้าใหม่ปะกันที่นี่นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ครับก็
แล้วก็สำหรับ
นะครับในการที่ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวและชาวบ้านเรา ได้เห็นซึ่งงานประเพณีโคมควันนะครับแห่งเดียว ในในประเทศไทยนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานโคมลอยทุกทีมนะครับ
ครับ ทุกทีม